วันนี้ผมมีสูตรชานมไข่มุกบราวน์ชูการ์สุดแสนพิเศษมาแจกครับซึ่งแน่นอนเลยว่าสูตรนี้หวานมันกลมกล่อมหอมกรุ่นแล้วก็อร่อยสูตรนี้จะเป็นยังไงทำไปพร้อมอมในคลิปนี้เลยครับและวัตถุดิบในวันนี้ครับอย่างแรกเลยครับก็คือซอสบราวน์ชูการ์แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงจะเอาไว้ทำกับแก้วที่เราใส่ฟองนมครับแล้วก็จะมีการพ่นไฟแล้วก็จะมีเจ้าไข่มุกแบบนี้ครับต้มมาพิเศษเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับมีตัวผงชาไต้หวันนะครับตัวนี้ก็คือง่ายในการที่ทำเครื่องดื่มชานมไต้หวันและที่ขาดไม่ได้เลยครับกับพระเอกของเราครับก็คือข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้ากล่องนี้เลยครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ให้รสชาติความกลมกล่อมหอมมันแล้วก็ไม่กลบกลิ่นชาและกาแฟครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เป็นผู้ผลิตเดียวกับนมโฟร์โมสต์จึงการันตีคุณภาพและความอร่อยได้เลยครับขั้นตอนแรกครับเราจะมาใช้เจ้าข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้ากล่องนี้นะครับใช้ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยครับสามารถใช้แทนนมสดพาสเจอร์ไรซ์ได้เลยนะครับเพราะตัวนี้จะมีความเข้มข้นมากกว่าแล้วก็เหมาะในการทำเครื่องดื่มที่เป็นนมมากๆเลยนะครับผมก็ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็จะมาใช้เป็นผงชาไต้หวันสำเร็จรูปนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเราสามารถใช้ง่ายใส่ไปสองช้อนแบบนี้นะครับสำหรับเมนูเย็นและเราก็ใช้เป็นเจ้าเครื่องตีฟองแบบนี้ละลายง่ายนะครับในส่วนของการใส่ในเครื่องดื่มเย็นๆความอร่อยกลมกล่อมของแก้วนี้ครับจะมาจากส่วนของนมครับที่ให้ความมันนะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้เครื่องดื่มเนี่ยครับมีความกลมกล่อมขึ้นผงชาเราเนี่ยจะละลายเข้าในนมได้ดีนะครับสีมันจะเหมือนแบบตัวชาไต้หวันเลยนะแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีฟองเล็กน้อยนะครับเราจะมาทำอีกแก้วหนึ่งพร้อมกันครับซึ่งจุดประสงค์ในวันนี้เนี่ยอยากทำแบบสองสไตล์เนาะสไตล์แรกก็จะเป็นชาที่แบบว่ามีการตกแต่งด้วย brown sugar มีตัวไข่มุกอยู่ข้างบนซึ่งก็เป็น original เนาะแต่ว่าอีกแก้วหนึ่งเนี่ยจะทำแบบพ่นไฟเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแบบกินแบบโอ้ยตัวชาพ่นไฟที่แบบมี value แล้วมันแบบน่ากินมากๆซึ่งวันนี้ทำสองสูตรเลยฮะแก้วแรกเนี่ยเราจะเอาเครื่องดื่มไว้ล่างเนาะแล้วก็เอาไข่มุกไว้บนครับฉะนั้นเราก็จะราดซอสลงไปแบบนี้เลยทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าคุมปริมาณได้ยากเนาะเช่นการเทเนี่ยแนะนำว่าใช้ขวดบีบนะครับมันจะ control ได้ง่ายกว่าเนาะทุกคนต่อไปเนี่ยเราจะมีการตักไข่มุกลงไปก่อนสำหรับอีกแก้วหนึ่งนะครับเพราะว่าแก้วนี้เราจะทำเป็นแบบพ่นไฟฉะนั้นไข่มุกมันต้องอยู่ข้างล่างครับก็ราดซอสต่อเลยฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบความหวานเนาะแนะนำฮะว่าก็ใส่ตามชอบได้เลยเพราะว่าจริงๆมันหอมนะ นอกจากความหวานที่มันได้มันก็จะหอมมากๆเลยนะครับตัว brown sugar ดึงใส่น้ำแข็งลงไหมครับโอเค ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับอ่า คราวนี้ก็จะเทเจ้าตัวชาไต้หวันของลงไปเลยฮะนี่ต้องบอกว่าสีสวยมากเลยนะแล้วก็เอาไข่มุกครับ ตักลงไปเลยให้มันปิดหน้าน้ำแข็งได้แบบพอดีนะครับก็เสร็จแล้วกับแก้วแรกครับกับสูตรชานมไข่มุกบราวน์ชูการ์ในแบบฉบับของ Easy Coffee ครับนี่เลยส่วนอีกแก้วหนึ่งเนาะเราก็จะมาใส่ชาลงไปครับอันนี้ท็อปปิ้งอยู่ล่างเนาะหลายคนชอบอะ่ะแล้วก็มีแบบครีมข้างบนเนาะต่อไปครับเราจะมาตีฟองสำหรับการทำฟองนมนะครับเราก็ใส่นมลงไปเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเป็นแบบ two in one เลยใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าจะใช้ในการทำเครื่องดื่มก็ได้ใช้ทำท็อปปิ้งก็ดีนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับช้าๆให้ฟองนมเนี่ยมันขึ้นมาเป็นชั้นครับแล้วก็ smooth เทคนิคเนาะคือต้องใช้นมที่เย็นจัดเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคหลังจากนั้นครับเราก็จะเทลงไปแบบนี้ครับบนหน้าเครื่องดื่มครับ นี่ บึ้ง อ่าและเราก็ใช้เป็นตัวน้ำตาล brown sugar นะครับจริงๆมันเป็นน้ำตาลทรายแดงใช่ปะอ่าโรยครับแบบนี้ แล้วก็เราจะมาเผากันครับนี่คือจริงๆอ่ะไอตัวแผ่นรองเนี่ยมันก็สำคัญนะทุกคนฉะนั้นถ้าเกิดเราลองเนี่ยมันก็จะไม่ไหม้ขอบแก้วเอาแค่แบบว่าหน้ามันเริ่มกรอบๆเนาะแต่อย่าให้มันแบบไหม้แบบลุกโชนนะจากของมันจะกลายเป็นเหม็นนะฮะอันนี้เราก็พอประมาณเนาะนี่ครับโอ้ เสร็จแล้วครับนี่เลยสองแก้วครับกับชานมไข่มุกบราวน์ชูก้าแล้วก็ชานมไข่มุกบราวน์ชูก้าพ่นไฟนั่นเองนี่ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมทั้งสองแก้วนี้ดูครับแล้วก็รีวิวนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับนี่แก้วแรกก่อนแล้วกัน อือหือ เครื่องดื่มต้องบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากครับมีความเป็น body ของนมครับมันจะทำให้เครื่องดื่มเนี่ย creamy มากขึ้นแล้วก็มีความหนักแน่นของเนื้อนมมากขึ้นนั่นเองทำให้ชานมไข่มุกแก้วนี้ลงตัวสุดๆเลยครับแล้วก็ยิ่งทานคู่กับไข่มุกแบบนี้เนาะตักให้ดูเลยฮะแบบนี้ อืม ต้องบอกเลยครับว่าอร่อยมากเลยเหนียวหนึบนุ่มหนับครับแล้วก็ original แบบชาไต้หวันจริงๆเนาะส่วนแก้วนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ brown sugar ครับแล้วก็มีตัวน้ำตาลที่เราพ่นไฟด้วยเนาะ feeling มันเนี่ยคือข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวไข่มุกอะฉะนั้นแบบมันก็จะหนึบหนับเวลาเราแบบดูดขึ้นมาพร้อมกันเลยเนาะแล้วก็ข้างบนเนี่ยฮะเวลาเราทานคู่กับฟองนมแล้วก็ตัวน้ำตาลทรายที่เราเผาไฟเนาะ อืม พอทานคู่กับน้ำตาลที่เราเผาไฟเนี่ยมันทำให้เครื่องดื่มเนี่ยดูอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นครับและเครื่องดื่มสองแก้วนี้ครับจะอร่อยไม่ได้เลยครับถ้าขาดข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon Extra กล่องนี้ครับใครอยากทำเหมือนสูตรโอมในคลิปนี้ครับก็สามารถสั่งซื้อนกเหยี่ยว Falcon Extra มาลองทำได้ครับซึ่งช่องทางการจัดจำหน่ายครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ชั้นนำทั่วไทยครับหรือแมคโครทุกสาขาและเขาก็ยังมีสองขนาดด้วยนะครับเป็นแบบกระป๋องสามร้อยแปดสิบห้ามิลลิลิตรและแบบกล่องสำหรับผู้ประกอบการและคาเฟ่ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเลยครับสามารถหาซื้อได้และลองทำตามโอมในคลิปนี้ดูครับ